นี่คือสไตล์ผมเลยนะครับสไตล์ที่การเก็บพระแบบที่ไม่เหมือนใครเก็บนะครับเก็บยังไงให้โลกจำนะฮะต้องบอยท่าพระจันทร์เก็บนี่แหละฮะสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดตู้เซฟนะครับทีนี้ผมได้เช่าพระไว้จำนวนมากมายมหาศาลเช่ามาเสร็จปุ๊บก็ยัดใส่ถุงยัดใส่ถุงยัดใส่ถุงโอเคครับนี่หลักแสนถึงล้านนะครับหลักหมื่นกลางจนถึงเกือบแสนนะครับก็จะเขียนไว้แบบนี้แต่เรื่องเรื่องตอนนี้ข้างล่างมีเยอะมากแต่เราจะจัดใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่องเพื่อจำแนกแยกให้เห็นว่าอะไรมีราคาอะไรไม่มีราคาส่วนไม่มีราคาคัดออกเลยคัดออกคัดออกคัดออกแล้วก็จับแยกให้เหมาเพื่อนหรือว่าก็แยกต่างหากไว้สำหรับเป็นชนวนมวลสารในการจัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นต่อต่อไปที่ผมจะสร้างโอเคเดี๋ยวเจอกันจัดการเรื่องการแยกทองก่อนนะพวกกรอบทองแบบนี้บางครั้งเนี่ยผมเช่าพระมาแล้วตลับทองมันไม่สวยผมก็จะยัดใส่ถุงแบบนี้นะครับยัดใส่ถุงแบบนี้ <coughs> ยัดแบบนี้นะครับกรอบทองแบบนี้ซึ่งบางครั้งเนี่ยคือผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องเวลากรอบไม่สวยพอกรอบไม่สวยผมแกะหมดเลยแกะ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 นะครับแล้วก็จะเอามานี่นี่ก็เพิ่งแกะมานะครับก็จะเอามาใส่รวมไว้ก่อนแล้วก็ไปหลอมหลอมเพื่อที่จะขายทิ้งไปเลยนะครับเพราะว่าทำไม่สวยอันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับเพราะว่ามันเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังมายังไม่มีเวลาแกะนะครับที่เพิ่งเช่ามาก็จะใส่ถุงแบบนี้ไว้กรอบทองประมาณนี้นะครับความยากที่สุดของการเช่าของผมก็คือการจับจับแยกนี่แหละฮะพอเช่ามาแล้วก็เก็บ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 แล้วก็ยังไม่มีเวลาแยกอันนี้เอาทองไปไว้ตรงนี้โอเคอันนี้ก็จะเป็นพระทองคำนะพระทองคำทั้งหมดเลยทุกองค์นะครับเป็นพระทองคำทั้งหมดนะครับผมก็จะแยกเอาไว้ว่าแต่นี้เล่นนะ <laughs> เล่นซะส่วนใหญ่นะมีราคาทุกองค์นะเพียงแต่ว่าพอดีผมไม่รู้จะเก็บยังไงนะครับที่เก็บไม่พอแล้วก็พอรวบรวมได้สักล็อตใหญ่แล้วก็ไปฝากธนาคารไปฝากธนาคารฝากธนาคารหมดนะครับก็จะเป็นแบบนี้โอเคเดี๋ยวเราเริ่มจัดกันเลยนะครับโอเคเนี่ยปัญหาคือตรงนี้อันนี้อันนี้จะเป็นพวกสร้อยเก่าผมปัญหาของผมก็คือพระที่ไม่แพงเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับทุกองค์นี้ก็รู้สึกจะมาหกเจ็ดสิบองค์รู้สึกผมจะมีเยอะมากนะพ่อสุดเนี่ยผมชอบสะสมหลวงพ่อสุดนะอ้าวนี่หลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ก็จะเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับแบบนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะแบบนี้นะครับเช่ามาก็มาใส่ไว้ตรงนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มจำแนกแยกเลยนะครับดูโอ้โหนี่ตลับอีกยังมีตลับอีก <laughs> นี่ก็ตลับนะครับเดี๋ยวผมแยกตลับก่อนพวกกรอบทองนะครับใส่ถุงไว้นะครับก็จะได้จำแนกไปก่อนทีละส่วนนะครับทีละสัดส่วนก่อนนะครับจะได้ไม่งงอันนี้ใส่ตลับโอเคเช่ามาวันก่อนนะครับเกือบแสน หลวงพ่อแช่มนะครับยันวัก นะครับเช่ามาแล้วก็มาไว้ในนี้ ส่วนนี้พระทองคำ อ่าพระทองคำไว้นี้ ครับ เนี่ยผมจะแยกวิธีการแยกของผมจะแยกแบบนี้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวจำแนกแยกกันก่อนนะครับ อันนี้ หลักหมื่นนะหลักพันจนถึงหลักหมื่นฮะ โอ้โหนี่ต้องบอกก่อนเลยว่า ทำคลิปเนี่ยไม่เหนื่อยเท่ากับการจัดพระนะครับเพื่อนๆดูนะหลวงปู่ทวดผมมีอะไรบ้าง เทเลยฟุบอันนี้หกเดือนนะห้าเดือนห้าเดือนหกเดือนเนี่ย ประมาณนี้เลย ทุกองค์เป็นหลวงปู่ทวดทั้งหมดนะฮะนี่เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะ นะเหรียญเลื่อนอันนี้เพิ่งเช่ามาเมื่อเช้านะครับเนี่ยเพื่อนๆดู นี่ปั๊มซ้ำ ปั๊มซ้ำนะครับเพื่อนๆดูนะฮะนี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อผงผมยังยัดรวมกันเลย <laughs> นะครับขอให้เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ นี่เตารีดปั๊มใหญ่นะครับ นี่ตัวทอบ้าง อ้าวมีกิ่งตรงนี้หลงมาได้ไงเนี่ย ผิดกองนะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ นี่เสาอากาศ ตัวทอใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวด โอ้โหนี่เฉพาะเอาเฉพาะแบบพิมพ์ปั๊มพิมพ์ใหญ่พวกนี้เนี่ยนะ ให้ดูเล่นๆแล้วกันครับ โอ้โห อ่ะวางตรงนี้ลองดูเล่นๆว่าเยอะแค่ไหนนะครับนี่ในส่วนเฉพาะ ห้าเดือนนะฮะห้าเดือนที่ผมสะสมมานะครับ โอ้โหเฮ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้นี่พิมพ์ A ด้วยนะครับ นี่นี่คือการสะสมแบบ สไตล์อันนี้ไม่ใช่หลวงปู่ทวดสไตล์บอยท่าพระจันทร์ฮะอย่าเก็บแบบผมนะเพราะว่าถ้าเก็บแบบผมจะหาไม่เจอนะ บอกตรงๆเลยนะครับถ้าเก็บแบบบอยท่าพระจันทร์ก็จะหาไม่เจอนะครับ นี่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  นี่นี่ช้างป้อง ช้างป้องมีไม่รู้กี่เหรียญนะ อันนี้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ โอ้โห นี่มีประมาณนี้ก่อนนี่เรา เมกพัดอะไรมั่งเนี่ย อันนี้เนื้อว่าน นี่ นี่เฉพาะ โอ้โห นี่ เหรียญ ทีนี้เหรียญเนี่ยเยอะเพื่อนๆดูนะ นี่คือการเก็บของผมนะผมจะเก็บแบบเนี้ย เก็บแบบง่ายๆแบบเนี้ยแล้วก็ค่อยๆรวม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 มีคนอันนี้ผมมีหลายถุงนะหลวงปู่ทวดเนี่ยมีหลายถุงแต่พอสุดท้ายอย่างที่ผมบอกไงว่าเวลาที่ผมเก็บเนี่ย ผมจะเก็บเยอะๆเพราะว่าเนื่องจากมันไม่มีบางคนบอกต้องใส่ตลับนู่นนี่นั่นผมไม่มีที่เก็บขนาดนั้นนะผมก็จะใส่รวมเนี่ยเขียนหลวงปู่ทวดนะครับ รวบทีเดียวถ้าเป็นหลวงปู่ทวดก็จะใส่รวมถุงกันเลยพอใส่รวมถุงเสร็จปุ๊บก็ เก็บขึ้นต่างหากเวลาที่เราจะปล่อยหรือเราจะหาก็จะเทออกมาทั้งถุงจะรู้เลยว่าเอ้ยนี่หลวงปู่ทวดเรามีขนาดนี้นะนะครับแล้วก็ ผมว่าผมมีเป็นพันองค์นะแล้วก็ผมเชื่อว่าอนาคตหลวงปู่ทวดจะแพงผมก็เลยเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราลองดูรื้อจากกล่องพวกนี้ก่อนว่ามีหลวงปู่ทวดหลงเหลือบ้างไหมนะครับ อันนี้นะครับนี่หลวงพ่อปื้มนะครับวัดสวนหงส์นะครับนี่หลวงปู่โต๊ะนะหลวงปู่โต๊ะเดี๋ยวจับรวมหลวงปู่โต๊ะก่อนเพราะว่าเนื่องจากตอนนี้มีคนอยากจะได้หลวงปู่โต๊ะของผมนะผมบอกผมไม่มีเวลารื้อเลยนะครับ นี่เป็นเนื้อผงเอาแยกเนื้อผงอันนี้หลวงปู่ทวดอีกนี่มาอยู่นี่ หลวงปู่ทวด เดี๋ยวเอาหลวงปู่ทวดนี่รวมรวมเป็นเซตเดียวกันเอาใส่ถุงนั้นก่อนหลวงปู่ทวด นะ คือคนเดียวจัดไม่ได้ต้องช่วยจัดหลายคนนี่หลวงปู่โต๊ะเอ้ นี่เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่หลวงปู่โต๊ะนะครับ สองอ๋อนี่หลวงปู่โต๊ะนี่หลวงปู่โต๊ะอีกชุดหนึ่ง แบบนี้หลวงปู่โต๊ะแบบนี้นะครับผมก็จะใส่ไว้นะครับหลายๆท่านอาจจะงงว่ามึงเช่าแล้วมึงไม่ขายเลยเหรอ จริงๆฮะ <laughs> ไม่ได้ปล่อยเลยฮะส่วนใหญ่ผมจะเช่ามาแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยผมสะสมได้ผมก็สะสมไปนะครับ สไตล์ผมจะเป็นแบบนี้ โอ้ยเหนื่อยจริงๆนะครับนี่ก็คือการจัดทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับนี่ ชุดนี้เด็ดเลยนะทีเด็ดเลยนะฮะ พระเก๊ครับ นะครับก็จะเป็นพระเก๊ที่เคย เช่ามาบางทีก็ เหมาเหมามานะครับแล้วก็มีพระเก๊หลงมาอะไรเงี้ยก็เช่าเช่ามานี่คือในรวม นี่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 พระเก๊ อันนี้อันนี้รู้ว่าเก๊อยู่แล้วนะอันนี้คือเจ้าของเขาแบบว่า เอาพระอย่างอื่นมาปล่อยแล้วผมบอกเฮ้ยอันนี้เก๊นะผมบอกเดี๋ยวไว้วันหลังผมจะไลฟ์สดให้เป็นวิทยาทานนะครับว่าแท้มันเป็นยังไงเก๊มันเป็นยังไงอันนี้คือหนึ่งในเก๊นะครับอันนี้อันนี้รู้ว่าเก๊อยู่แล้วแต่นี่ซื้อเขาไปเป็นหมื่นนะนะครับแล้วก็เพื่อจะนำมาทำไลฟ์สดเดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปให้ดูนะว่าของปลอมเป็นอย่างไรนะครับนี่นี่คือเก๊หมดเลย ครับนี่เป็นถุงเป็นถังเลยนะครับ นะครับก็เป็นพระเก๊ที่อยู่ในนี้ครับเช่ามาทุกองค์ล้วนนี่นี่องค์นี้เช่ามาแสนกว่าบาทฮะเก๊นะครับก็ใส่ถังกันไปนะครับเนี่ยก็เป็นพระที่เก๊ๆมั่ง นะครับนะครับหลายอย่างเลยในนี้ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็เราก็จะจับจับแยกทั้งหมดอะไรที่เก๊ก็จับแยกไว้ครับก็อยู่ในกล่องพระเก๊นะครับถ้ารวมมาแล้วนะผมว่า <laughs> เป็นสิบสิบล้านนะที่โดนโดนมานะครับอ่าอันนี้ชุดบางใหญ่ที่เพิ่งไปเช่ามานะครับเป็นหลวงพ่อปาน นะเป็นหลวงพ่อปานนะครับก็ เป็นหลวงพ่อคืนนะนี่พระสังโฆนะครับแล้วก็พระปิรันเนี่ยพระปิรันเนี่ยองค์เป็นหมื่นๆนะ ก็มาไว้ในถังนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยแยกทีไม่ไหววันนี้เหนื่อยมากนะครับอันนี้คือเพิ่งเช่ามาเมื่อวานนะชุดบางใหญ่นะครับแล้วทีนี้ก็มาดูนะครับพระทองคำ นี่ พระทองคำที่ผมเก็บไว้นะครับก็เอ้านี่มีอันนี้เลยที่เป็นเนื้อนาคนะอ่าเนื้อนาคนี่เป็นทองคำนี่เป็นเหรียญย่าโมนะครับเป็นเหรียญ ในหลวงทรงนะครับในหลวงเป็นเหรียญอาจารย์วรานะครับหลวงปู่ทูบนะครับ นะครับแล้วก็จะเป็นพระกิ่งพระอะไรต่างๆมากมายนะครับ อยู่ในนี้นะครับก็จะเป็นพระทองคำทั้งหมดนะครับทองคำทั้งหมดเวลาผมเก็บก็จะเก็บประมาณนี้นะครับเพื่อที่จะ สะดวกนะครับเดิมทีมันมีหลายถังละนะครับตอนนี้เพิ่งนี่เฉพาะครึ่งปีนะก็เดี๋ยวเราค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆนะครับนี่คือสไตล์ผมใครมีนะใครมีแล้วอยากจะแบ่งให้ผมเนี่ยส่งมาเลยส่งมาได้เลยที่ แอท ไซน์ บี โอ วาย เลขหกหกตัวนะผมรับเช่าทุกอย่างที่มีราคาแต่ถ้าเป็นพระทองคำก็ต้องเลือกหน่อยว่าบางอย่างไม่มีราคาผมไม่เอานะอันนี้คือมีราคานะไม่ใช่ว่าราคาทองนะเกินราคาทองก็เอาถ้ายิ่งแพงกว่าราคาทองถ้าถ้าเป็นพระที่เล่นกันผมยิ่งอยากได้นะครับอ่ะนี่พระทองคำแล้วก็ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดนี่จัดเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ฝาหลุดเลยนะครับ เพียบเลยนะครับ ผมว่าหลวงปู่ทวดเป็นพระที่ผมค่อนข้างที่จะรักและศรัทธานะนี่เหรียญรุ่นแรกด้วยนะเนี่ย นี่เหรียญรุ่นแรก นะครับนี่เช่ามารู้สึกจะสองแสนนะแสนกว่าสองแสนนะนี่ก็มาใส่ถุงอย่างนี้ นี่คือสไตล์ผมเลยนะครับสไตล์ที่การเก็บพระแบบที่ไม่เหมือนใครเก็บนะครับเก็บยังไงให้โลกจำนะฮะต้องบอยท่าพระจันทร์เก็บนี่แหละฮะ ดูเหรียญเลื่อน อ้าวไม่ใช่เหรียญเลื่อนสิเหรียญกี่คอแหมมองไม่เหรียญเลื่อนเลยนะเหรียญเลื่อนอยู่ในนี้หลายอันนะครับ ก็นี่คือสไตล์ผมนะครับนี่เหรียญเลื่อนนะครับนี่ก็เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์แล้วก็ต่างๆมากมาย นี่ นี่พระหลักแสนนะ พระหลักแสนนะครับ กิ่งนเรศวรนะครับศูนย์เจ็ดนะครับ นี่พ่อเงินปีหนึ่งห้า นี่หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนเนี่ยซื้อมาเกือบสองแสนนะ นะครับซื้อมาเกือบสองแสนหลวงพ่อทองสุขเนื้อเงินนะครับ สวยๆเหรียญนึงเป็นล้านนะผมรับเช่านะถ้าใครมีเหรียญเป็นล้านแต่ต้องสวยนะแต่พอสภาพนี้เหรียญนึงก็หลายๆแสนนะเอามาขายผมได้ นี่นะครับก็จะมีพระต่างๆมากมายนะครับทุกองค์เนี่ยมีราคาหมดเลยนะครับ นี่หลวงพ่อแช่มนะครับ วัดดอนยายหอมเนื้อนวะโลหะนะครับรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ กิ่งนเรศวรนะครับผมชอบพระกิ่งโอ้กิ่งนเรศวรมีหลายองค์นะสี่ห้าองค์นะผมเก็บไปเรื่อยนี่ หลวงพ่อบทน้อยนี่ซื้อมาแสนกว่าบาทนะ เช่ามาแสนกว่าบาทก็เก็บใส่ถังใส่ถังไว้นะครับนี่หลวงพ่อฉุย เช่ามาสี่แสนนะ เช่ามาสี่แสนก็อยู่ในนี้ นี่ เช่ามาห้าแสนนะครับก็อยู่ในถังนี้ นะครับนี่เช่ามาห้าแสน นะครับก็ยังอยู่นี่ นะครับก็อย่างที่ผมบอกครับผมเก็บพระประมาณนี้เก็บพระสไตล์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็อ่ะเดินไปใกล้ๆตากล้องหน่อยอ่ะ เดิน นี่ก็เป็นพระอะไรเอ่ย หลักหมื่นนะหลักหมื่นนะครับถึงสามหมื่น นะครับนี่ก็เป็นหลวงพ่อ นี่นะครับนี่ซื้อนี่เช่ามาตั้งหลายตังค์นะ สมัยก่อนเหรียญนึงห้าห้าหกหมื่นแต่ปัจจุบันเหลือสองสามหมื่นนะครับนี่ก็เป็นพระหลักหมื่นหมด เนี่ยผมก็จะใส่ในนี้ เนี่ยหลวงพ่อพรมนะครับ หลวงพ่อโอ้โหนี่เยอะเลยนะครับดูสิเพื่อนๆดูแล้วกัน คือสไตล์ผมจะเก็บแบบนี้นะครับนี่ นะครับประมาณนี้สไตล์ผมนี่อย่างนี้เลย แล้วก็นี่จะเป็นพระกล่องพระกล่องนี้ก็เล่นเป็นหลวงพ่อเกษมซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็นี่เป็นทองคำทองคำพวกตลับทองที่ผมบอกนะครับผมชอบผมว่าเก็บนี่หลักหมื่นถึงหลักแสนอ่ะดูหลักหมื่นถึงหลักแสนหน่อยอ่ะยกขึ้นมาตรงนี้ โอ้โหหล่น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 ใส่ถัง นี่นะครับ นี่พวกนี้แต่พวกนี้ก็ตอนหลังก็ราคาไม่แพงนะ นี่โอ้โหมีเยอะเลยนะครับ นี่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับอ่าแล้วก็หลวงปู่เพิ่ม ปู่เพิ่มนะครับนี่หลวงปู่ศรีนะครับประมาณนี้ฮะก็จะเป็นเหรียญที่ผมเก็บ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 ใส่ถุงใส่ถังไว้นะครับ แล้วก็เยอะแยะมากมายแล้วก็รวมถึงพระที่กำลังจะถ่ายรูป นี่นี่นี่ มามาตากล้องมานี่นี่นี่อันนี้คือเตรียมจะถ่ายรูปนะครับก็นี่พระชัยสายฟ้าเนื้อทองคำหลวงปู่โต๊ะนะ นี่ เหรียญเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหาไร่นะครับ นี่แบบนี้ฮะนี่เช่ามาเหรียญเป็นล้านนะแต่ก็เอามาใส่เดี๋ยวดูการใส่กล่องใส่ลังของผมสิ <laughs> น่ารักเชียว นี่หลวงพ่อแช่มยันวักนะครับนิยม นะครับเช่ามาสองล้านกว่าบาทนะครับก็มันอยู่ในกล่องอย่างนี้ฮะ นี่หลวงปู่โต๊ะทองคำนะตะกรุดหลวงปู่โต๊ะเนื้อทองคำ เหรียญพระพุทธวัดหนังนะนี่หลวงพ่อพุธวัดหนัง ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่ หลวงปู่ทิมวัดละหาไร่แล้วก็หลวงพ่อกัน เนื้อเงินหน้าทอง ดูนี่อะไรบ้างเนี่ยจำไม่ได้นะคือมุ่งเดียวพูดตรงจำมันโอ้โห ให้ดูแวบๆแล้วกันครับ วัดระฆังวัดระฆังนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วกันนะครับ ดูเยอะไม่ได้เดี๋ยวค่อยไลฟ์สดเฉพาะเจาะจงอีกทีนะครับนี่แล้วนี่เครื่องรางเครื่องรางนี่ต้องบ้านเก่าเสาโยงเดียวนะครับ นี่เต็มกล่องเลยนะครับ มั่วซั่วอีลุงตุงนางเช่าแหลกนะเช่าหมดเลยฮะนะครับสุดท้ายครับ <laughs> เครื่องรางนี่ผมยอมเลย เช่าอย่างเดียวไม่เคยขายได้เลยไม่กล้าขายนะกลัวเขาเอามาคืน <laughs> ไอ้ตรงๆนะเครื่องรางนี่แล้วแต่ความชอบเลยฮะ นี่อะไรบ้างเนี่ยอ๋อนี่เป็นหลวงปู่โต๊ะเจ้าแม่กวนอิมนะฮะแล้วก็นี่เป็นกิ่งเป่งยงนะฮะ กิ่งสายฟ้าหลวงปู่ทวดพิมพ์ซีนะครับขุดขุดสะใหญ่หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อห้องนะครับหลวงปู่สุขนี่นี่นี่เหรียญนี้สวยนะ นี่เช่ามาตั้งหลายล้านนะเหรียญนี้นะครับ หลวงปู่เพิ่มสะดุ้งกับองค์พ่อจตุคามนะครับนี่องค์พ่อจตุคาม สององค์เลยนะครับนี่ก็เป็นองค์พ่อจตุคาม นี่ นะครับก็อันนี้คือเก็บไว้นะครับแล้วก็ นี่เป็นเพิ่งจะเช่ามานะครับโอ้โหอ๋อนี่ชุดหลวงปู่โต๊ะนี่ชุดหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ นะครับนี่หลวงปู่โต๊ะ นี่เลยนี่ครับหลวงปู่โต๊ะทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับชินราชซุ้มเรือนแก้วนะครับเจ้าของก่อนจะส่งมานะครับ แบบนี้เลยฮะเป็นชิ้นเดียวอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ วันที่ส่งมาหาผมเขาบอกว่าเขากดหัก ส่งมาเลยกลายเป็น แบบนี้นะครับมาถึงผมมันหักแล้วนะครับก็ได้ไม่กี่ตังค์ฮะผมเองก็ไม่รู้จะเช่ามาทำไมนี่หลวงปู่โต๊ะ นะครับหลวงปู่โต๊ะทั้งกล่องเลยนะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะทั้งกล่องเลย นะครับจัมโบ้ อย่างนี้ เนี่ยจัมโบ้สอง ผมก็จะใส่นี่จัมโบ้สองนี่เห็นไหมการเก็บพระผมนี่แน่นอนนะเห็นไหม เก็บแบบง่ายๆเลยนะสไตล์ผมบอยท่าพระจันทร์นะฮะ คนอื่นห้ามลอกเลียนแบบนะฮะเพราะว่าคนอื่นจะทำใจไม่ได้กับการเก็บนะ <laughs> แต่ผมทำใจได้เพราะว่าไม่รู้ไม่มีที่เก็บนะก็เก็บแบบนี้นะครับก็นี่คือพระเยอะแยะมากมายแล้วรวมถึงถ้าหากว่าใครมีพระที่อยากจะจำนำผมนะรวมถึงของเก่านะพวกของเก่าอะไรถ้าอยากจะจำนำหรือมีกระเพาะปลาอยากจะขายผมนะติดต่อผมมาได้เลยนะที่ แอท ไซน์ บี โอ วาย เลขหกหกตัวแต่ผมจะตอบกลับเฉพาะแบบที่สนใจจะเช่าจะซื้อเท่านั้นนะต้องขออภัยจริงๆหลายๆท่านที่ส่งมาแล้วแบบผมไม่ตอบตอบไม่ไหวจริงๆนะวันหนึ่งคนส่งประมาณ ห้าถึงหกพัน คนนะฮะ ห้าหกพัน คนถ้าคนละสิบรูปนี่ ห้าหกหมื่นรูปต่อวันนะฉะนั้นเวลาที่ผมจะตอบผมไม่สามารถตอบใครได้ทั้งหมดจริงๆต้องขออภัยจริงๆครับสำหรับ อี พี นี้ก็ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดช่องด้วยนะครับบอยท่าพระจันทร์ เอฟ ซี นะกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ